ผม MOU 43 44 คือปัญหา ทางทะเลเนี่ยเขมรเนี่ยต้องไปสมัครเป็นสมาชิกองค์กรที่เรียกว่า UNCLOS ก่อน เพราะ UNCLOS เนี่ยจะเป็นองค์กรสากลในโลกนี้ที่เขาใช้การกำหนดเขตทะเล การกำหนดไหล่ทวีป
ครับ
ซึ่งเราเป็นแล้วกัมพูชายังไม่ได้เป็น
โอเค
นะอันเนี้ยพอได้กติกาเดียวกันใช้หลักใช้เอกสารอ้างอิงเหมือนกัน มันคุยจบแน่ๆกัมพูชาเขากอด1 ต่อ 200,000แน่น เพราะว่าถ้าเราใช้มาตรา1 50,000นะฮะกำหนดและจัดแหลมสารพัดพิษที่หลักเขตที่ 73 กัมพูชาจะไม่มีน้ำมันเหลือสักหยดเลยในพื้นที่
อ๋อ
เพราะนั้นมันถึงพยายามสร้างพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
เออ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเราให้เชฟรอนไปแล้ว
ครับ
มันเลยพยายามสร้างพื้นที่ทับซ้อนที่บริเวณพื้นที่ที่มาตรา1ของแสนไปถึง ใช่ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขมรเนี่ยไปตกลงกับบริษัทยุโรปในเรื่องว่าจะไม่ให้สัมปทาน แล้วก็รับเงินมาแล้ว
รู้ไหมว่ากฎหมายทะเลโลกหรือ UNCLOS ไม่เคยบอกว่าต้องใช้แผนที่ 1 ต่อเท่าไหร่ และทำไมไทยกับกัมพูชาถึงเถียงกันไม่จบเรื่องมาตราส่วน ใน UNCLOS เขียนแค่ว่าให้ใช้แผนที่ที่มีมาตราส่วนเหมาะสม เพื่อระบุตำแหน่งพิกัดให้ชัดเจน ไม่ได้ล็อกสเปคว่าต้อง 1 ต่อ 50,000 เหมือนของไทย หรือ 1 ต่อ 200,000 เหมือนของกัมพูชา UNCLOS เน้นเรื่องเส้นมัธยะ หรือเส้นระยะห่างที่เท่ากันจากฝั่งของทั้งสองประเทศ มากกว่าจะมานั่งเถียงกันเรื่องตัวเลขมาตราส่วนบนกระดาษ การที่กัมพูชาลงสัตยาบัน UNCLOS ในปี 2564 ถือเป็นเรื่องดีสำหรับไทยในเชิงกฎหมายครับ เพราะเราสามารถใช้กติกาเดียวกันในการบีบให้กัมพูชาต้องปรับเส้นเขตแดนทางทะเลให้สอดคล้องกับหลักสากลมากขึ้น ซึ่งเส้นปี 2515 ของกัมพูชานั้นขัดต่อหลักการ UNCLOS ในหลายมิติ เช่น การไม่ให้ค่าของเกาะ หรือการลากเส้นที่เบี่ยงเบนจากแนวชายฝั่งจริงอย่างรุนแรง